Action Active <laughs> โอเค
สวัสดีคุณไตรภูมิรู้ทันคน
สวัสดี คุณแซมพอดีอ้าวลองอธิบายเรื่องของคุณชัยวุฒิ เรื่องเนี้ย คุณชัยวุฒิเนี่ยแกเป็น คือพูดง่ายๆ อยู่กระทรวงดิจิทัล ซึ่งมีบทบาทพอสมควร เกี่ยวกับเรื่อง โครงสร้างของกฎหมาย PDPA แล้วก็หลายๆอย่างแต่ตอนนี้กลับกลายเป็นว่า ไม่รู้ว่าจะทำหน้าที่อะไร กลายเป็น PR ที่ไม่เข้าใจ PR ของตัวเอง แต่ไอ้สิ่งตรงนี้ผมไม่ได้มาบูลลี่คุณชัยยุทธนะ ผมสนับสนุนในการทำงานแต่เราไม่ต้องไปทำงานแข่งกับคุณชัชชาติหรอก นะและสิ่งนี้อ้าวคุณแซมลองให้คำอธิบาย
ก็เป็นอย่างนั้นเนี่ยคือ ไม่จำเป็นต้องมา PR แข่งกับคุณชัชชาติทำไปเพื่ออะไรอ่ะ จะทำเพื่ออะไรผมอยากจะรู้นะ
<laughs>
มีจุดประสงค์อะไรที่ต้องไปแข่ง PR กับคุณชัชชาติ มันไม่ได้ประโยชน์แล้วมันก็กลายเป็นว่า ฉัน PR สู้ชัชชาติไม่ได้แล้วมันจะได้อะไรถามจริงๆครับมันอยู่ตรงไหน ไองานจริงๆเนี่ยมันอยู่ตรงไหนเราเอาตรงนั้นดีกว่ามันเราไม่ต้องไปมากใครจะ PR ก็โอเคเขา PR ดีแล้วก็โอเคสนับสนุนนะแล้วก็ คือมันต้องร่วมมือร่วมไม้กันนะต้องสอดคล้องกันไม่ใช่ไปขัดแย้งกันแบบเรื่องอะไรเรื่องแค่
คือ
PR ตรงเนี้ยเราจะไปขัดแย้งกันจะมาว่าใคร PR เก่งกว่ากันฉันไม่เก่งเธอเก่งกว่าอ๋อเธอเก่งเพราะ PR นั่นเองอะไรก็มันไม่ใช่ไง คือผมไม่เข้าใจว่าระดับนี้เนี่ยคิดได้แค่นี้เหรอ
อ่า
ผมพูดตรงๆนะ
อ่า
มันไม่ใช่
เพราะจริงๆ ใช่จริงๆแล้วไอ้คำว่า PR เนี่ย แน่นอนมันอยู่ที่ลำดับชั้น และศักยภาพและความสามารถแล้วก็ขีดความจำกัดใน ตำแหน่งและหน้าที่นะ อย่าง PR ของคุณชัชชาติอะ แกเป็นแม่บ้านแน่นอนว่าแกก็ต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างในให้สะอาดสะอ้าน ให้สมกับเป็น ผู้หญิงก็เรียกว่าที่มีความสะสวย และสามารถจัดเก็บ จัดระเบียบ ของบ้านเรือนเนี่ยให้ดูสะอาดสะอ้าน นี่คือจุดนั้น จุดความสำคัญอยู่ตรงนี้แต่ก็อยู่ภายใต้การดูแลของกระทรวงมหาดไทย ก็แน่นอน กระทรวงดิจิทัลเนี่ยจริงๆก็ถามว่ามีอะไรก็มีหน้าที่ที่ ครอบคลุมและใหญ่กว่า คำว่าแม่บ้านมากมายนะเพราะว่าเป็นโครงสร้างของประเทศ นี่คือโครงสร้างของประเทศนะไม่ต้องไปด้อยค่าตัวเองว่า PR สู้คุณชัชชาติไม่ได้ คุณชัชชาติเนี่ยพอทำ PR ไปสักพักหนึ่งก็จะรู้ตัวเอง สะดุดขาตัวเอง เพราะนั่นคือการที่คุณทำเกินเลยเขาเรียกตำแหน่งและหน้าที่ คุณไปบูลลี่
คือ ความพอดีความพอดี
คุณไปบูลลี่ ผู้นำประเทศหรือพ่อบ้านเนี่ย ให้หมดกำลังใจ หมดความน่าเชื่อถือไอ้นี่คือการที่คุณกำลังสร้างสิ่งที่เป็นอันตรายกับตำแหน่งและหน้าที่ของตัวคุณเองนะคุณชัชชาติ ไอ้สิ่งนี้สำคัญ คุณอย่าคิดว่าไอ้สิ่งที่ประชาชนชื่นชอบและชื่นชมการทำงานของคุณที่ ถือไมค์ เป็นอาวุธไอ้อย่างนี้ไม่ใช่ คือ กลายเป็นคุณเนี่ยถือ อาวุธคือไมค์แล้วก็เล่นบทบาทของผู้ที่ กระหายและหิวแสง ที่สุดแล้วเนี่ย คุณก็จะสะดุดเพราะอะไรเพราะว่าไอ้การทำในลักษณะนี้มันเหมือนเป็นการ ตอกหน้าหรือบูลลี่ คณะรัฐบาลทั้งระบบ ว่าทำงานเนี่ยทำระบบพวกนี้สู้ไม่ได้ ไม่ทะมัดทะแมงไม่กระฉับกระเฉงนี่เป็นการบูลลี่ ผู้นำประเทศ ที่เป็นผู้นำโครงสร้างที่จะให้เศรษฐกิจบ้านเมืองเนี่ย เจริญเติบโตและก้าวหน้า นั่นคือสิ่งนี้ แต่ถ้าทำเกินเลยต้องมองภาพลบนะ ภาพลบเนี่ยมันจะเกิดขึ้นกับตัวคุณ นะคุณชัชชาติ ไอ้สิ่งที่ใกล้ตัวคุณที่สุดเนี่ยอย่างกทม ที่ว่าคุณจะเคลื่อนย้ายจากเสาชิงช้ามาที่ดินแดง2นี่แหละ ที่มันเป็นแหล่งที่คุณจะต้องมาทำงานที่นี่ แต่แค่ปลายจมูกของคุณเนี่ย คุณ ยัง ไม่ทะมัดทะแมงในการที่จะตรวจสอบพื้นที่ โดยเฉพาะ แฟลตดินแดง ทั้งโครงการ1และ2เต็มไปด้วยหนู และแมลงสาบ และยุง สิ่งนี้ต่างหากล่ะ มันเป็นสิ่งที่คุณควรที่ จะทำให้มันถูกต้อง ถูกกับคำว่าอนามัย และสุขภาพ ของชุมชนชาวแฟลตดินแดง1และ2ที่อยู่ แค่ปลายจมูกของคุณ แต่คุณยังทำไม่ได้ แต่คุณไปเกะกะไปทั่วแล้วคุณก็ไปสร้าง PR ไปตอกย้ำแล้วไล่บี้ โครงสร้าง ของระบบเศรษฐกิจประเทศ เหมือนคุณจะฉายแสงว่าคุณเนี่ยแสงเนี่ย สุขสกราว แต่สิ่งเนี้ย คุณกำลังนำภัยมาหาตัวเองนะ บอกได้เลย สิ่งตรงนี้แน่นอน คนที่เขาอยู่เหนือกว่าเขาก็ต้องดู ว่าคุณน่ะ จะไปทางไหน จะเรียกว่าจะตรงกับการพัฒนาแผ่นดินอันเป็นภูมิเกิดของคุณหรือเปล่า สิ่งนี้สำคัญนะ สิ่งที่เป็นแม่บ้านที่ดีและเข้าใจ แม้กระทั่งงบประมาณที่จะนำมาพัฒนาส่วนท้องถิ่น คือกรุงเทพมหานครก็อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของ กระทรวงมหาดไทย นำโดยพลเอก อนุพงษ์เผ่าจินดา เห็นไหมล่ะสิ่งตรงนี้ แค่ปลายจมูก สิ่งที่ลุกล้ำไอ้สิ่งที่มันสมควรเป็นสาธารณะ มันต้องปลอด จากหนู แมงสาบ ได้ยุง แต่ทำให้สิ่งพวกนี้ทำไมคุณไม่เข้าไปตักเตือนว่าสิ่งพวกนี้ไม่สมควรเกิดขึ้น ไม่สมควรที่จะให้ มีการลุกล้ำที่สาธารณะ ที่เป็นการสัญจรในทางเท้าหรือใต้ถุนแฟลต สิ่งเหล่านี้ทำไมปล่อยให้หมักหมมแล้วนำพื้นที่ในที่เป็นส่วนกลาง เอามาออกโฉนด แผงลอย ไร้สาระมาก สิ่งนี้ทำไมคุณไม่เข้าไปเตือน ไอ้นี่แหละมันหน้าที่ของคุณโดยตรง ทำไมคุณไม่เข้าไปถึงโครงสร้างของคำว่าอนามัยและสุขภาพ แต่คุณกลับไปทั่วการทำงาน ที่เหมือนการสร้าง PR สร้างการอยู่หน้าไมค์ ไอ้อย่างนี้คุณกลับไป บูลลี่ คนที่เขาเป็นพ่อบ้าน แน่นอนที่เหนือกว่าพ่อบ้าน คือใครคุณก็น่าจะเข้าใจ คุณอาศัยภูมิแผ่นดิน แต่คุณขาดภูมิในสิ่งนี้คุณก็เลยเป็นเหยื่อไง เป็นเหยื่อ ที่ชาวต่างชาติเขามองเห็นเลยว่าเขาจะจับไอ้สิ่งพวกนี้มาชนกันยังไง ให้ซ้ายกับขวามาชนยังไงเอาสีแดงสีเหลือง หรือหลากสีเอามาชนกันได้ยังไง เขาก็เลยใช้คุณเนี่ยละ เป็นตัวล่อ เขาเรียกสร้างคอกจัดคอก จัดเขาเรียกสนามงัวชนหรือควายชนขึ้นมา ไอ้นี่แหละคนชั้นปัญญาชน ก็บอกโอ้ชัชชาติเก่ง ชัชชาติสุดยอดแต่ในขณะเดียวกันหารู้ไม่ว่า ไอ้สิ่งเนี้ย มันเป็นสิ่งที่เขามองว่าการทำเกินเลยหน้าที่ แล้วไปออกอาการเขาเรียกล้ำเส้น นี่คือระบบบูลลี่และ PR ที่คุณทำงานในลักษณะนี้มันเป็นการเขาเรียกว่า ด้อยค่า พ่อบ้าน พ่อบ้านนี่เขาสำคัญกว่า คำว่าแม่บ้านนะ แน่นอนแม่บ้านก็คอยเก็บกวาดเช็ดถูและทำกับข้าวกับปลาไอ้สิ่งพวกนี้ แน่นอน อะไรที่มันไม่สะอาดก็ต้องเก็บเกี่ยวกันทุกวินาที ไอ้สิ่งนี้ถ้าหากไม่ใช่ไปนำเอาไอ้สิ่งที่มันเป็นสิ่งสกปรกเลอะเทอะแล้วก็ยังอยู่แค่ปลายจมูกของคุณชัชชาติเองแต่ก็ ไม่ทำ สิ่งที่ใกล้ไม่ทำแต่ไปสร้าง PR ข้างนอกนู่น อะไรที่จะแสดงบทบาทที่จะด้อยค่า รัฐบาล ไอ้นี่น่ากลัวนะ นี่น่ากลัว เราอยู่บนผืนแผ่นดินเดียวกันอันเป็นภูมิแผ่นดิน แต่เราไม่เข้าใจ ลำดับชั้นของภูมิปัญญาที่จะเป็น PR ที่แท้จริง สิ่งนี้ ผมรู้ ผมต้องเตือนสตินะ สิ่งนี้ต้องเตือนสติ ที่ใกล้จมูกคุณ คุณไม่ได้กลิ่นมั้งเลยว่ามันเกิดการ คอร์รัปชันเอาผลประโยชน์ของแผ่นดินที่แท้จริง เป็นผลประโยชน์ส่วนร่วมด้วยส่วนรวม ที่ประชาชนเนี่ยควรที่จะปลอดจากเชื้อโรค ปลอดจากพาหะ ของโรคทุกชนิด แค่ พาหะ3ชนิดที่ผมมาบอกกับคุณชัชชาติเนี่ย หนู แมงสาบ ยุง ล้วนเกิดจากความหมักหมมมาเนิ่นนาน ทำไมไม่ฉายแววในสิ่งนี้ออกมา สิ่งนี้ถ้าหาก ควรที่จะจัดเก็บ ให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันปลอดจากเชื้อโรค ไม่ใช่ไปสร้าง เขาเรียกว่าสร้างวัฒนธรรม ความเก่ง แล้วก็เก่ง หน้าใหม่ เก่งกับการเล่นแสง ไอ้อย่างเงี้ยที่สุดแล้ว คุณจะสะดุดขาตัวเอง เพราะอะไรเพราะการทำงานที่ไป สะดุด เอากับอำนาจ ที่เขาอยู่เหนือคุณอีก ไอ้ที่เหนือกว่าคุณก็เห็นชัดอยู่ กระทรวงมหาดไทย คณะรัฐมนตรีที่เขายังมีอำนาจอยู่แล้วที่เหนือไปกว่านั้นนะภูมิแผ่นดินคุณไม่เข้าใจแล้วคุณไปสร้าง PR ในระบบว่าคุณมาจากไหนคราบใครคุณมาจากอะไร ที่สุดไอ้กลุ่มที่ชื่นชอบคุณมันก็อยู่ในกลุ่มก้อนที่มันจะมีทั้งเสื้อแดง เสื้อสีแสดบ้างแล้วอะไรถึงแม้คุณจะใส่รองเท้าเขาเรียกว่ามันเหมือน เป็นสีขาวและสีดำแต่คุณเข้าใจเหรียญสองด้าน ที่แท้จริงยังไง คุณจะฟอก ไอ้เหรียญทั้งสองด้านเนี่ยมันสามารถสัมพันธ์กันได้แบบไหนตรงนี้ต่างหาก ผมถึงบอกกับคุณชัยวุฒิว่า ไม่จำเป็น คุณ ต้องไปนะเพราะว่าแค่กระทรวงคุณก็เหนือกว่าคำว่า กรุงเทพมหานครอันเป็นส่วนปกครองท้องถิ่นแล้ว เพราะของคุณคุมโครงสร้างกฎหมาย PDPA สิ่งตรงนี้ แน่นอน การที่นำสายไฟฟ้าลงดิน 100% ในกรุงเทพมหานคร มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนัก เพราะแผนผังและการทำระบบ มันเนิ่นนานมาแล้ว การที่จะ ทำให้มันโฟลว์ซะทีเดียว มันย่อมติดขัดกับระบบการสัญจรไปมา โดยเฉพาะ การเข้าไปลุกล้ำผิวจราจรแน่นอน สิ่งเหล่านี้ควรจัดตารางจัดทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยจริงๆเนี่ย สามารถควบคุมกทมไม่ใช่กทมมาควบคุมคุณ คุณใช้โครงสร้างของคำว่าดิจิทัลให้เป็น คุณคุมกทม ไม่ใช่กทมคุมคุณ นี่ เรารู้ถึงมาเตือนสติ ว่าไม่ต้องไป ทำ PR แข่งกับคุณชัชชาติหรอกเพราะคุณชัชชาติทำไปนานๆเข้า จะสะดุดเขาเรียกกับปฏิกิริยาของตัวเองว่าอ๋อ กูแม่บ้านนี่หว่า กูไปด้อยไปบูลลี่ พ่อบ้านแล้วพ่อบ้านกู มันจะไปยังไงอ่ะ แต่นี่ต่างชาติไอ้ที่เขาควบคุมโครงสร้างของเศรษฐกิจโลกใบนี้เขาก็รู้เขาก็เสี่ยมนี่ พอที่สุดไอ้ระบบ จะวิวัฒนาการให้แผ่นดินนี้ เจริญและก้าวหน้า ให้สมกับ รัชกาลที่ 9 มองอนาคตออก มองไปถึง การสืบทอดพระราชอำนาจไปถึงร.10 สิ่งเหล่านี้ หลายคนอาจจะไม่ได้มองเชิงก็เรียกสัญลักษณ์ของคำว่า 9 ไปถึง 10 คืออะไร สิ่งนี้สำคัญนะ สำคัญเลยเพราะอนาคต ในวันข้างหน้ายุคสมัยมันเปลี่ยน แปลงไปแน่นอนจากค่าเงินที่เราเคยใช้ธนบัตร ในการจับจ่ายใช้สอย แน่นอน เราต้องใช้ระบบดิจิทัล เข้ามาแทนที่ สิ่งเหล่านี้ แน่นอน ทุกคนจะต้องปรับพื้นฐานมาเข้าใจระบบสินทรัพย์ดิจิทัล สิ่งเหล่านี้ คือสิ่งที่เป็นมรดกตกทอดมาจาก องค์ในหลวงรัชกาลที่ 9 จนมาถึงรัชกาลปัจจุบันคือรัชกาลที่ 10 สิ่งนี้เราเข้าใจเราจึงมาบอก ไม่ต้องไปแข่ง ทำ PR กับคุณชัชชาติเพราะคุณชัชชาติ การทำ PR มาด้อยหรือมาบูลลี่ ผู้นำประเทศหรือ พ่อบ้าน แน่นอน นั่นคือตัวที่เป็นอันตรายสร้างสิ่งที่เป็นอันตรายกับตัวคุณชัชชาติเอง ต้องส่งเสริม ให้ภาครัฐ เขามีกำลังใจ ไม่ใช่ออกมาทำงานในลักษณะเชิง ด้อย ผู้นำประเทศ สิ่งนี้ควรเข้าใจนะ และควรทำความเข้าใจให้มากๆด้วย เก็บไอ้สิ่งที่มันสกปรกเลอะเทอะแล้วเป็นพาหะ นำเชื้อโรคมาสู่ชุมชนดินแดง ทั้ง1และ2นะ โดยเฉพาะ กฎหมายอนามัยหรือกฎสิ่งเหล่านี้ คุณเป็นเพราะคุณเป็นแม่บ้าน ของกรุงเทพมหานคร อย่าไปเข้าใจว่าเป็นพ่อบ้านนะ เป็นแม่บ้าน คุณ ควรทำความสะอาดสิ่งเหล่านี้ ให้มัน ปลอดจากเชื้อโรค ไม่ใช่เต็มไปด้วยเชื้อโรค หนูวิ่งกันให้ฝักไฟ แมงสาบบินแทบจะเกาะหัวเกาะตาเกาะจมูกไปทั่ว จากผู้ที่มาใช้กิจการร่วมก็คือตลาดสดดินแดง และตลาดที่อยู่ใกล้ๆกัน สิ่งเหล่านี้ นี่คือลมหายใจ ที่มันต้องปลอดเชื้อโรค ไม่ใช่ หนูนำมาให้ แมงสาบนำมาให้ยุงนำมาให้แล้วคนก็นำไอ้สิ่งนี้เป็นพาหะต่อๆกันไป สิ่งที่อยู่ใกล้ตัวคุณที่สุด ตรงนี้ต่างหาก การทำ PR จึงเป็นเรื่องที่ ที่สุดแล้ว มันเป็นการขายตัวเอง ขายที่สุดว่าอ๋อการทำงานเป็นแค่นี้เลย แค่ในลักษณะนี้เลย ผมถึงบอกกับคุณชัยวุฒินะ คุณชัยวุฒิคุณนะคุมกระทรวงดิจิทัล คุณนะเหนือกว่า กรุงเทพมหานคร คุณนะหากที่จะกำกับดูแลและวางแผนและแผนผังในระบบพวกนี้ผ่านเครือข่าย network เนี่ยกระตุ้น การทำงานให้กับกทมทำงานได้ว่องไวขึ้น ทำไมไม่ใช้ระบบดิจิทัลนำทางสอดส่องดูแลเข้าไปในส่วนที่ใกล้จมูกของคุณชัชชาติล่ะ ทั้งหนูเอ่ยแมงวันเอ่ย แมงสาบเอ่ย ยุงเอ่ย ล้วนแต่เป็นสิ่งที่ทำให้สังคมเนี่ยเต็มและปนเปื้อนไปด้วยเชื้อโรคทั้งนั้นแล้วใกล้ด้วย เห็นไหม สิ่งเหล่านี้ นี่คือ คุณนะ คุณชัยวุฒิ คุณศักยภาพในการควบคุมกระทรวงดิจิทัล ย่อมเหนือกว่า การทำงานเป็นแน่นอน คนทำงานไม่เป็นก็แค่อาศัย หน้าไมค์ และ การกระหายแสงเพื่อที่จะเอาแสงเนี่ยไปบูลลี่ผู้อื่นไอ้อย่างเนี้ย ที่สุดแล้วคนที่เขานั่นเขาดูออก โดยเฉพาะต่างชาติ และผู้ควบคุมโครงสร้างเศรษฐกิจของโลกใบนี้ เขารู้ทันทีทันใดเลยอ๋อ แค่นี้เองหรือ คนเก่ง แห่งกทม สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ